เอ้ยนี่ไง จะได้แล้วดอกนี้อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเฮ้ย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  จอดรถนอนตรงนี้ละกัน อ๋อ ง่วงไม่ไหวแล้ว ปวดหลังด้วยโอ้ย ขอเอนเบาะนอนหน่อยสิ เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อย ขับรถนานปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ยคนท้องลำบากจัง
เฮ้ย เห็นมีกระเป๋าอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมีของมีค่าแน่เลย
แม่โทรศัพท์กับกระเป๋าแม่หายไปไหนไม่รู้ค่ะ ดีไซน์ทีวี
โอ้ดอกนี้ออกดอกเต็มเลยหอมมากด้วย อยู่ไหนหมดเนี่ยดอกอ่ะ เอาไปใส่ห้องนอนไว้คืนนี้น่าจะหอมดีอะเนี่ย โหสูงหมดเลยเหรอ โห ต่ำๆไม่มีดอกเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมีตรงนี้ดอกนึง เอ้ย อึบ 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 โอ้ยไม่ถึงอ่ะ ไม่มีแล้วเหรอเนี่ย สงสัยต้องใช้บันไดแล้วล่ะดีไซน์ ไปช่วยแม่เอาบันไดหน่อยสิลูกแม่จะเอามาขึ้นเอาดอกไม้ตรงนี้ ไปค่ะ มาลูกช่วยแม่เอาบันไดไปหน่อยค่ะไปหนูมาถือทางนี้ เอ้ย เอาไปไหวไหมอะช่วยกันนะหนูไปเดินทางแม่ตรงนี้ ไปค่อยๆนะไปค่ะ โอ้ยแดดก็ร้อนลูกเร็ว ถึงแล้วค่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่เอาดอกแม่ตรงไหนดีเอ้ยไงนี่ไงดอกนี้สวย
เข้ามาเลย สีเขียวเหรอ
สีเหลืองสิคะ อึ๊บ ถึงไหมเนี่ย ไหนอะเอาดอกไหนถึงเนี่ย
ดอก
โอ้
แบบนี้
มันจะถึงไหมอะ
แบบนี้
ดอกนี้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวนะ โอ้มันสูงมากเลยอะลูก อะลูกเดี๋ยวหนูมาจับบันไดให้แม่หน่อย ไม่ใช่หนูขึ้นไม่ได้หรอกมันสูงลูก หนูจับบันไดให้แม่นะคะอย่าให้มันล้มนะเฮ้ยดูสิพื้นมันไม่เท่ากันเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกต้องเอาให้มันแข็งแรงก่อนเดี๋ยวแม่ขึ้นไปแล้วแม่จะตกเดี๋ยวก่อนนั่นไงเดี๋ยว พื้นมันไม่ค่อยเท่ากันเลยอะหนูจับให้แม่นะลูกจับแน่นๆเลยนะ หนูลงมาค่ะแล้วจับให้แม่ให้แน่นๆเลยนะลูกเดี๋ยวแม่จะปีนไปเก็บดอกไม้ แม่ขึ้นเลยนะลูกจับแน่นๆนะ อึ๊บ โอ้ยยังไม่ถึงเลยอะ โอ้ยยังไม่ถึงเลยอะแป๊บหนึ่งนะลูก
แม่ได้ไหมคะแม่
ยังไม่ได้เลยอะลูกมันเอาไม่ถึงแป๊บหนึ่งนะลูก
โอ๊ยโอ๊ยมดกัดโอ๊ยมดกัดมดมาจากไหนเนี่ยโอ๊ยมดกัดโอ๊ยมดมาจากไหนเนี่ยมดโอ๊ยมดกัด โอ๊ยมดมาจากไหนเนี่ยโอ๊ย แม่คะหนูโดนมดกัดมดเต็มเลยไม่รู้มดมาจากไหนเดี๋ยวหนูไปทายาก่อนนะคะแม่รอหนูก่อนนะ
เอ้ยนี่ไง จะได้แล้วดอกนี้อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะได้แล้ว อึ๊บ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ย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  อ้า โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยดีไซน์ช่วยด้วย ดีไซน์ช่วยแม่ด้วย ดีไซน์ อ๋อ
เฮ้ยแม่
ดีไซน์โอ๊ยช่วยแม่ได้เอาไปหน่อยอึ๊บเอ้ย โอ๊ย โอ๊ย
แม่เป็นอะไรไหมคะโดนท้องหรือเปล่า
ไม่โดนลูกแต่ล้มมาแรงมากเลย โอ๊ยดีไซน์ไปโทรเรียกรถพยาบาลให้แม่หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะเป็นคลิปเตือนภัยอันตรายนะเหตุการณ์ทั้งหมดในคลิปเป็นเพียงการแสดงเท่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะแล้วที่อยู่ในท้องก็ไม่ใช่เด็กนะแต่เป็นนี่เลยโอ้โหผ้าห่มกับตุ๊กตากระต่ายเน่าของดีไซน์นั่นเองอะคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อเตือนภัยนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ดีไซน์ทีวี
ดีไซน์ถ้าหนูง่วงก็นอนเลยนะลูกอีกไกลเลยกว่าจะถึงน่าจะอีก2 ชั่วโมงกว่าเลยอะลูก
ค่ะแม่ตอนนี้ยังไม่ง่วงค่ะ
โอ้ยเดินทางไกลขับรถนานก็ปวดหลังยิ่งท้องอยู่ด้วย เฮ้ย หรือว่าจะหาที่จอดพักดีเนี่ย
แม่หนูง่วงแล้วหนูนอนก่อนนะคะ
อ้าวง่วงแล้วอ่ะลูก
ค่ะ
ง่วงแล้วก็นอนเลยค่ะลูก โอ๊ย ปวดหลังจังเลย โอ๊ย เริ่มง่วงแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้อีกไกลเลยกว่าจะถึง ทำยังไงดี ดีไซน์ก็หลับปุ๋ยละ หาที่จอดรถนอนหลับก่อนดีกว่าง่วงๆแบบนี้ไม่ควรขับอ่ะอันตราย จอดตรงไหนดีนะ หาข้างทางดีกว่าจอดข้างถนนนี่ดีกว่าโอเคนู่นไงตรงนู้นงั้นไปจอดนอนตรงนู้นละกัน จอดรถนอนตรงนี้ละกัน โอ้ยง่วงไม่ไหวแล้ว ปวดหลังด้วยโอ้ย ขอเอนเบาะนอนหน่อยสิ โอ้ย โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ยขับรถนานปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ยคนท้องลำบากจัง โอ้ย หลับสักแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยรถใครมาจอดตรงเนี้ย ใครเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ข้างในอ่ะมีคนท้องกับเด็ก ท่าทางจะนอนหลับทั้งคู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิมีของมีค่าในอะไรในรถหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ล่ะมีอะไรบ้าง เฮ้ยเห็นมีกระเป๋าอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมีของมีค่าแน่เลย เฮ้ยมีโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นเครื่องนึง เฮ้ย มีเสื้อผ้าเฮ้ยไม่มีค่าไม่เอา เฮ้ยได้ทั้งกระเป๋าแล้วก็โทรศัพท์ด้วยงานนี้รวยเลยล่ะเราไปดีกว่า
ถึง
ยังเนี่ย อ้าวแม่ก็หลับนี่นา เอาแล้วเรามาจอดรถที่ไหนเนี่ย เบื่อจังแม่หลับอยู่ทำอะไรดี อ๋อรู้แล้วดูคลิปดีกว่า เฮ้ยโทรศัพท์หายไปไหนเนี่ยปกติแม่จะวางไว้ตรงนี้นี่ ไม่มีอ่ะ เฮ้ยหรือว่าจะอยู่เบาะหลังไหนดูซิ เฮ้ยกระเป๋าแม่ก็หายไป แย่แล้วรีบปลุกแม่ดีกว่าแม่คะแม่คะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะแม่คะแม่คะตื่นค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะแม่คะ
อะไรล่ะลูก มีอะไรล่ะลูกอะ
โทรศัพท์กับกระเป๋าแม่หายค่ะแม่โทรศัพท์กับกระเป๋าแม่หายไปไหนไม่รู้ค่ะ
ไหนลูก เฮ้ย จริงด้วยดีไซน์ แม่จำได้ว่าแม่โทรศัพท์วางไว้ตรงนี้นะ หายไปไหนอะลูก
ไม่รู้ค่ะกระเป๋าแม่ก็หายเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอลูกไหน เฮ้ย เหลือแต่เสื้อผ้า กระเป๋าหายไปไหนอะเฮ้ย หายไปได้ยังไงอะดีไซน์ หรือว่าตอนที่เรานอนหลับกันเมื่อกี้มีคนมาขโมยของเหรอ เสื้อผ้ายังอยู่ กระเป๋ากับโทรศัพท์หายไป ต้องมีคนมาขโมยของเราไปแน่ๆเลยลูก เฮ้ย เฮ้ย ทำยังไงดีอะลูก โทรหาใครก็ไม่ได้ด้วย
รีบขับรถไปแจ้งตำรวจดีไหมคะแม่
เออใช่จริงด้วยไปลูกรีบไปแจ้งตำรวจดีกว่า ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับละครสั้นเตือนภัยอันตรายจากเรานะคะนี่นะ ถ้าใครขับรถนอนแล้วแบบว่าไปจอดรถนอนข้างทางข้างถนนนะคะ ก็ต้องระวังภัยระวังอันตรายกันให้ดีนะคะ ไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าล
กืดไลค์กดแชร์กด
ม
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ